เมื่อกี้พี่เอกที่โทรมาหาพี่แซนบอกว่าตอนนี้น่านนะน้ำท่วมหนักมากเขาอัปเดตกับพี่แซนแล้วเขาบอกว่าที่นั่นมันค่อนข้างแย่ตอนนี้ค่อนข้างที่จะท่วมหนักมากเนาะเจอีฟเขาก็ส่งเรือไปแล้วเห็นเฮียบอกว่าเออตอนนี้มันมีเรืออยู่ลำนึงเจอีฟซื้อไว้ฝากส่งไปเรียบร้อยแล้วดูสถานการณ์ให้เจ๊หน่อยว่าตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างเดือดร้อนหรือว่าเขาต้องการความช่วยเหลืออะไรบ้างอันดับแรกคือหนึ่งน้ำมันท่วมแบบเนี้ยมันยังมีคนที่เขาอยู่ข้างในอีกจำนวนมากที่ยังไม่ได้ออกเจเชื่อว่ายังออกมาไม่ทันเจว่าสิ่งที่เขาขาดก็คือขาดเรือขาดบุคลากรในการขนคนออกมาเนาะสองคนที่ออกมาแล้วอ่ะยังมีคนอีกจำนวนเยอะมากที่เขาไม่รู้ว่าออกมาแล้วไปรวมตัวกันอยู่ที่ไหนไม่มีที่พักไม่มีที่นอนไม่มีที่กินไม่มีน้ำไม่มีข้าวสารไม่มีอาหารแห้งไม่มีคนทำอาหารให้นู่นนี่นั่นเจว่ามันต้องมีค่อนข้างเยอะ
รูปอัปเดตล่าสุดคือ บอกว่าหนักสุดในรอบเจ็ดสิบปี
ข้างในเรารู้แล้วแหละว่ายังมีคนติดเยอะแต่ข้างนอกที่ออกมาแล้วอ่ะเขาขาดเหลือต้องการความช่วยเหลืออะไรบ้างเธออัปเดตกันมาหน่อยอันนี้คือสิ่งแรกที่เราจะสามารถ support เขาได้เนาะแล้วเราก็เอาพื้นที่สื่อของเราทั้งหมดที่เรามีอ่ะช่วยประชาสัมพันธ์การช่วยเหลือให้กับเขาด้วยอุ้มเหมือนกับตอนที่เชียงรายอ่ะ
อืม
ค่ะ
ว่าเขาขาดเหลืออะไรพื้นที่ตรงไหนอะไรยังไงคอมเมนต์ตรงนี้มาได้เลยแล้วถ้าเกิดเรามี connection อะไรกับพี่มูลนิธิหรือกู้ภัยต่างๆมึง support เลยแล้วอุ้มติดต่อพี่ป๊อปอันนี้คือทีมเดิมที่เขาไปเชียงรายกับเราถูกไหม
ใช่ค่ะมีเรือสองลำ
เขามีอะไรบ้าง
มีเรือสองลำเลยค่ะ
มีเรือสองลำแล้วมีคนถูกไหม
ใช่ค่ะ ก็จำนวนรถไปสามคันนะคะพี่
อ่ะโอเคทีนี้อุ้มบอกพี่ป๊อปเหมือนเดิมว่าเดี๋ยวเราจะไปน่านกันแล้วทีมพี่ป๊อปอะเขาพร้อมไหมมีอุปกรณ์อะไรบ้างแล้วคนจำนวนคนทั้งหมดกี่คนแล้วเดี๋ยวเหมือนเดิมค่าใช้จ่ายอะไรเดี๋ยวเจ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
support ให้เอง
ค่ะ
เดี๋ยวอุ้มลองอัปเดตกันมาเรื่อยๆพร้อมเมื่อไหร่เจ๊เคลียร์งงเคลียร์งานอะไรเสร็จปุ๊บแล้วเดี๋ยวเราบินตามกันไป
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
อุ้มคุยกับพี่ป๊อปถ้าเกิดเขาพร้อมอะไรจริงๆเดี๋ยวอุ้มฟริกท็อปไปก่อนเลยแล้วเดี๋ยวเจ๊กับพี่แซนจะเคลียร์งานฝั่งนี้ให้เสร็จก่อนอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเจ๊บินตามไปเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้มไปอยู่ตรงนั้นปุ๊บอุ้มลุยลงพื้นที่กับพี่ป๊อปเลยแล้วอุ้มดูเลยว่าขาดเหลืออะไรยังไงแล้วอุ้มอัปเดตกลับมาหาเจ๊เรื่อย
ได้ค่ะ
ๆอุ้มอัปเดตกับพี่ป๊อปก่อนสถานการณ์เป็นยังไงความพร้อมของเขาอ่ะอุปกรณ์รถคนมากน้อยแค่ไหนแล้วเขาพร้อมเร็วสุดเมื่อไหร่แจ้งมาเลยมึงดูหน้างานเลยว่าขาดเหลืออะไรยังไงบ้างแล้วที่นั่นมึงดูเลยนะว่าเขาขาดอะไรที่นั่นน่ะถ้าขนจากที่นี่ไปได้ไปซื้อเลยอุ้มนำทีมแทนเจ๊ไปเลยไปซื้อแล้วขนจากกรุงเทพไปเลย
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ
เรือเราไปอยู่ที่นั่นแล้วลำหนึ่งคอยประสานงานกับทีมนู้นด้วยเจอีฟกับเฮียส่งเรือไปแล้ว
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ลองดูด้วยว่าเรือเราอยู่ที่ไหนขาดเหลืออะไรบ้าง
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ประสานเลยแล้วพรุ่งนี้อุ้มอัปเดตกับเจตอนเช้าเลย
ได้รอพี่ป๊อปโทรมาหนูโทรหาเจค่ะ
เออผมว่าถ้าเราเอาน้ำไปเผื่อด้วยอะถ้าสมมติว่าตอน
ได้ได้ตามนี้ น้ำยังไงน้ำเราต้องไปอุ้มงั้นเอาตามนั้นมึงดูเลยว่าพี่ป๊อปพร้อมเมื่อไหร่เร็วสุดเมื่อไหร่มึงไปกับเขาแล้วเจ๊กับพี่ชาย
ใช่เราเรา
ได้
เคลียร์งานฝั่งนี้ได้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวกูบินตามไป
ได้ค่ะ
โอเคตามนั้นฝากด้วย